ถึงเป็นชาติเป็นเชื้อถ้าไม่มีความเอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้อในป่าหมายความว่าคนเรานี้แม้จะเป็นวงศาคณาญาติอันเดียวกันหรือเป็นพี่ร่วมท้องน้องร่วมไส้คลานตามกันออกมาก็ตามถ้าไม่มีอันที่ว่านั้นเสียแล้วก็ไม่รักกันและพึ่งพาอาศัยกันไม่ได้ บทที่สามนะครับที่เพิ่งจบไปเราพูดกันถึงเรื่องของศูนย์กลางแห่งความรักนะนั่นก็คือการทำตัวเนี่ยให้เป็น ที่รักนะซึ่งการทำให้เป็นที่รักเนี่ยก็คือการสร้างความงามจากข้างในนะครับบทนี้นะชื่อบทว่าเอื้อเฟื้อนะครับนะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยเนาะหัวข้อย่อยนะครับลายแทง ในการพูดถึงมารยาทงามและใจงามที่เราจะต้องสร้างขึ้นในตัวให้เป็นแรงดึงดูดความรักมาจากคนอื่นข้าพเจ้าอยากจะนำเอาลายแทงมหานิยมมาเล่าสู่กันฟังคือข้าพเจ้าได้พบลายแทงอยู่ในหนังสือเก่าเป็นลายแทงมหานิยมคือบอกเคสที่จะทำให้คนรักไว้สั้นๆแต่ทดลองดูแล้วได้ผลดีมากสามารถที่จะทำให้คนรักได้ไม่ว่าหนุ่มสาวหรือเฒ่าแก่แม่ม่ายใช้ได้ทั้งนั้นอยากจะเอามาเผยแผ่ให้ท่านผู้ฟังลองใช้ดูบ้างและเป็นวิธีง่ายๆเลิกจากฟังปาฐกถานี้ไปแล้วก็เริ่มทดลองได้เลยลายแทงนั้นเป็นคำปริศนามีอยู่สองบทบทที่หนึ่งว่าถึงไม่ใช่ชาติไม่ใช่เชื้อถ้ามีความเอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้ออาตมา โอ้อาตมาแปลว่าตัวฉันนะครับ และบทที่สองว่าถึงเป็นชาติเป็นเชื้อถ้าไม่มีความเอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้อในป่าอ่าเนื้ออาตมาก็คือเนื้อของเรานะเนื้อในป่าก็หมายถึงสัตว์ป่าเนาะหมายถึงแบบพวกเก้งกวางอะไรอย่างเงี้ย นี่เรียกว่าปริศนาลายแทงคือท่านว่าไว้ให้คิดเอาเองคนอื่นแก้ให้ก็ได้แต่ไม่ค่อยขลังมหานิยมหรือเคล็ดลับที่จะทำให้คนรักมันคุดอยู่ในลายแทงสองบทนี้ข้าพเจ้าจะช่วยคิดบ้างก็ได้ บทที่หนึ่งที่ว่าถึงไม่ใช่ชาติไม่ใช่เชื้อถ้ามีความเอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้ออาตมาคือความว่าแม้ผู้ที่เราจะทำให้เขารักนั้นไม่ใช่ชาติเชื้อเนื้อไขอันเดียวกันกับเราเลยคือไม่ใช่ญาติกาญาติเกอะไรกันเลยแต่ถ้าเรามีอันนั้นเสียแล้วก็จะรักใคร่สนิทสนมกันและพึ่งพาอาศัยกันได้ดีที่สุดเหมือนกับเนื้อตัวของเราเองอันนั้นก็น่าจะหมายถึงความเอื้อเฟื้อนะครับ นี่เป็นความหมายของบทที่หนึ่งส่วนบทที่สองที่ว่าถึงเป็นชาติเป็นเชื้อถ้าไม่มีความเอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้อในป่าหมายความว่าคนเรานี้แม้จะเป็นวงศาคณาญาติอันเดียวกันหรือเป็นพี่ร่วมท้องน้องร่วมไส้คลานตามกันออกมาก็ตามถ้าไม่มีอันที่ว่านั้นเสียแล้วก็ไม่รักกันและพึ่งพาอาศัยกันไม่ได้เหมือนกับเนื้อในป่าขอโทษเถอะที่ว่าเนื้อในป่าคือสัตว์ป่าชนิดสัตว์โตสัตว์ป่านั้นไม่เหมือนสัตว์บ้านมันมีอยู่สองพวกพวกหนึ่งเวลาเราบ่ายหน้าเข้าไปหามันมันจะวิ่งหนีหน้าเราไปทันทีไม่ยอมให้พบอีกพวกหนึ่งเวลามันเห็นเราเข้ามันจะวิ่งเข้าใส่เราทันทีเหมือนกันพวกนี้เราต้องวิ่งหนีมันตกลงว่าทั้งสองพวกพึ่งไม่ได้ทั้งนั้นโบราณท่านเอาคนไปเปรียบเทียบกับสัตว์ป่าคือคนเราแม้จะมีความเกี่ยวพันกันในทางเลือดเนื้อเชื้อไขเช่นเป็นลูกหลานหรือพี่น้องกันก็ตามถ้าขาดสิ่งที่ว่าคือความเอื้อเฟื้อนะ นั้นเสียอย่างเดียวก็กลายเป็นอื่นหมดตามธรรมดาคนเรามีทางที่จะเกี่ยวพันกันได้หลายทางเช่นว่าเคยอยู่โรงเรียนเดียวกันเป็นศิษย์อาจารย์เดียวกันบวชวัดเดียวกันหรืออยู่บ้านเดียวเมืองเดียวกันเหล่านี้เป็นต้นแต่ความสัมพันธ์เหล่านี้ก็หย่อนกว่าความสัมพันธ์ทางเลือดเนื้อเชื้อไขทั้งนั้นที่ท่านยกเอาเรื่องชาติเชื้อขึ้นมาว่าจึงเป็นการเพียงพอที่เราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าคนเราจะสัมพันธ์กันทางใดก็ตามถ้าขาดอันที่ว่านั้นเสียแล้วก็จะกลายเป็นเนื้อในป่าได้ทั้งนั้น ทีนี้อันที่ว่านั้นน่ะคืออะไรคือความเอื้อเฟื้ออย่างไงเล่าเอื้อเฟื้อนั่นแหละคือตัวมหานิยมมีไว้แล้วทำให้คนรักถ้าอยากให้เขารักก็ต้องบริกรรมบ่อยๆเอื้อเฟื้อเอื้อเฟื้อดีนักเวลาไปหาใครก็เสกเอื้อเฟื้อเวลาใครมาหาเราเราก็เสกเอื้อเฟื้อเขียนติดไว้ที่ประตูบ้านก็ได้ว่าบ้านเอื้อเฟื้อแล้วคนทั้งหลายก็จะกลายเป็นเนื้ออาตมาตามที่ว่ามาแล้วเลิกจากฟังปาฐกถาวันนี้ลองซ้อมเสกเอื้อเฟื้อกับคนที่อยู่ทางบ้านดูก็ดีเหมือนกันอืมรู้สึกว่าอาจารย์ท่านอาจจะยังไม่ได้ขยายความเนาะตรงสัตว์ที่มัน มีสองประเภทเนาะเป็นสัตว์ที่ เจอปุ๊บจะวิ่งหนีเราใช่ไหมกับสัตว์ประเภทที่ว่าเจอปุ๊บวิ่งเข้าหาเรานะคือพวกสัตว์สัตว์กินเนื้อใช่ไหมที่มันจะเข้าหาเรานะแต่เนี่ยที่เขาเปรียบเทียบไว้ว่าถึงเป็นชาติเป็นเชื้อถ้าไม่มีความเอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้อในป่าไอ้คำว่าเนื้อเนี่ยคือสัตว์ประเภทที่ว่ามันวิ่งหนีเรานะเพราะว่ามันกลัวว่าเราจะมาล่าที่คนโบราณท่านเปรียบเทียบไว้อย่างเงี้ยก็คือแม้เป็นญาติกันเนี่ยนะถ้าไม่มีความเอื้อเฟื้อเหมือนเนื้อในป่าก็คือเจอหน้าไม่ได้เจอหน้าเป็นหนีนึกออกไหมเนาะผมไม่รู้ว่า ของจริงเนี่ยนะตอนที่ท่านปาฐกถาเนี่ยผมคิดว่าท่านน่าจะขยายความเรื่อง สัตว์ป่าสองประเภทนี้แต่ว่าในเนี้ยนะอาจจะนะอันนี้คิดเอาเองนะครับนะจากการที่อ่านหนังสือเยอะพอสมควรเนี่ยนะก็เชื่อว่า หนังสืออาจจะพิมพ์ไม่ครบนะครับตรงนี้ผมมาขยายความให้เนาะเพราะว่าไอ้เรื่องเรื่องเนื้อในป่าวิ่งหนีเอ่อเรื่องสัตว์ป่าวิ่งเข้าหาเนี่ยนะผมเคยได้ยินมาแล้วก่อนหน้านี้ครั้งหนึ่งโอ้นานมากแล้วนะครับไม่รู้จำไม่ได้ว่าได้ยินมาจากใครเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเหมือนกับว่าหนังสือในตอนนี้นะอาจจะพิมพ์ไม่ครบนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมอธิบายให้เนาะก็สรุปว่าสัตว์ป่ามีสองประเภทใช่ไหมก็คือเพศที่ประเภทที่วิ่งหนีเรากับประเภทที่ประเภทที่วิ่งเข้าหาเราวิ่งเข้าหาเราคือมันจะแดกเราใช่ไหมไอ้พวกวิ่งหนีเนี่ยก็คือพวกที่เราจะไปแดกมันใช่ไหมเพราะนั้นแล้วเนี่ยที่เขาเปรียบเทียบไว้แบบนี้ย้ำอีกครั้งนะครับหมายถึงว่าถ้าไม่มีความเอื้อเฟื้อเนี่ยนะญาติกันก็ตามก็เหมือนกับเนื้อในป่าเจอหน้าปุ๊บหนีชิบหายเลยอะไรอย่างนั้นเนาะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้นะสั้นๆนะแล้วก็ลองไปเสกดูนะครับเอื้อเฟื้อเนาะอ่ะโอเคสำหรับ อี พี นี้หวังว่าจะชอบนะครับแล้วพบกัน อี พี หน้าครับ